สวัสดีค่ะกลับอีกครั้งกับ Plant versus Zombie Hero นะคะ เมื่อวานหายไปอีกแล้ว <laughs> อ่ะเอาวันนี้มาวันนี้มา <laughs> มาวันเว้นวันนะทุกคน อ่ะ พยายามจะมาให้ครบทุกวันละ โอเค วันนี้เราได้เล่นเป็น Infinity นะคะ skill แรกก็คือทำให้ซอมบี้ที่ลงเล่นทั้งหมดนะคะ ติดสถานะ Deadly แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ที่สอง Encrypted นะคะ ซอมบี้ซ้อนกลับไปใน Gravestone แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ที่สาม Boosted นะคะ ซอมบี้ damage บวกสาม skill สุดท้ายสร้างสอง Infinity Clone นะคะ ที่มี damage สองเลือดหนึ่งในสอง Random Lane ค่ะ เอาละวันนี้นะคะ เราจะมีตัวนี้อยู่ในมือด้วย Gas Giant นะคะ เมื่อมันเจ็บมันจะสร้างหนึ่ง damage ให้กับทั้ง plant และซอมบี้ค่ะ และเมื่อถูกทำลายจะสร้างห้า damage ใส่ Plant Hero ค่ะ เอาละวันนี้วันนี้วันนี้เป็น puzzle ป่ะ เอาไปดูกัน Beta Carotina versus Infinity ค่ะ ไม่ใช่ puzzle ใช่ปะเพราะว่าเลือด ยี่สิบ เท่ากัน ใครเลือดหมดก่อนแพ้นะคะ การที่เราได้นี่ โอเค ทุกทุกครั้งที่เริ่ม turn จะสร้างหนึ่ง damage เหรอ ในนี้มีอะไร Jester เมื่อเมื่อเจ็บจะสร้างสอง damage ใส่ Plant Hero อ่ะเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะจะ shuffle Pot of Gold นะคะ เข้าไปใน deck เรา Pot of Gold ก็คือการ์ดที่มูลค่าหนึ่งสมอง แล้วก็สามารถจั่วการ์ดได้สามใบ ขอให้มันขึ้นมือนะ ตัวนี้นะคะ กระบองเพชรเมื่อถูกทำลายนะคะ จะสร้างหนึ่ง damage ให้กับทุกทุกสิ่งทุกอย่างเลย รวมทั้งฮีโร่ด้วย มี skill Bullseye ด้วยตัวนี้เนี่ยฮึบอ่ะใส่สอง damage ตัวนี้สักสอง damage แล้วก็ตายค่ะอึ๊บเดี๋ยวเราใช้การนี้สร้างสอง damage ใส่ไอตัวนี้ดีกว่าอ่ะสองอันนี้ก็แลกกันไปนะคะสองอันนี้ก็แลกกันไปแล้วเดี๋ยวเราใช้หนึ่ง damage สร้างใส่ไอตัวนี้ดีกว่า ทุกครั้งที่ start turn นะคะ จะโดนหนึ่ง damage ทั้งหมดเลย อ่ะ ใส่เข้าไปปั๊บ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เราโดนหนึ่งโดนสองแล้วเราก็ยิงไปสอง จากนั้นทุกตัวก็จะโดนหนึ่ง damage ตุ๊บ แล้วก็ตายหมดเลยค่ะ เราจะโดนโดนจากกระบองเพชรด้วย เราปูพื้นดีไหมเออ รอบนี้ปูพื้นก่อน พื้นตรงนี้นะคะ ซอมบี้ที่อยู่เลนนี้เนี่ยจะติดสถานะ Deadly แล้วก็มีสถานะ Strike Two ด้วย ยิงทะลุ plant ค่ะ ไปโดน plant hero โอ้โห ตัวนี้นี่จัดการสองเลนเลยทุกคน ตัวนี้นะคะ มันไม่จัดการเลนกลาง มันจะจัดการเลนซ้ายกับเลนขวาของมันสอง damage เท่ากับเราโดนสี่ damage แต่ว่าเดี๋ยว turn หน้ามันก็จะตายนะคะ ปั๊บ อ่ะต่อไปนะคะ เราเล่นตัวนี้ดีกว่า เมื่อเจ็บนะคะ damage บวกสี่ เธอเจ็บฉันก็เจ็บ อ่ะทางนู้นไม่รู้ว่าเราเล่นอะไรนะคะ มันก็คงจะวางพืชมาขวางไว้นั่นแหละ เอ้า ทำไมไม่ขวาง เฮ้ย มันไม่ขวางว่ะ มันกะสู้เลย เหมือนมันรู้ ทำไมมันรู้อ่ะ อาติมิเตอร์บล็อกค่ะ ซอมบี้ติด deadly ทั้งหมดไหม ไม่ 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 โอเค สุ่มการ์ดนะคะ ทานุสุ่มการ์ดขึ้นมือ ตุ๊บ นี่ไง เราจะใช้ไก่ทุกคน ไก่ตัวนี้สร้างสอง damage ให้กับ plant ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เราจะเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม strength นะคะ เพิ่ม damage ให้มันบวกสาม อ่ะ เล่นอะไรเป้า เล่นเป้า อ่า โอ้โห คือตัวนี้มันจะทำร้ายตัวนี้ได้ด้วยว่ะ แย่เลย อ่ะสร้างสอง damage ก่อน อย่างน้อยให้ตัวนี้ตายไปก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่ม เพิ่ม damage ให้ตัวนี้ แต่ว่าใน turn หน้าก็คือตายนะ แปด ยิงได้แค่เลนนี้เลนเดียว เลนนี้จะโดนแตงโมจัดการนะคะ เพราะแตงโมมันมี splash damage สาม ฮึบ ไม่เป็นไร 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 เพราะฉันมีใจแอนแล้ว เดี๋ยว ถ้าฉันวางเลนนี้ แล้วมันลงเลนนี้หก damage ฉันก็ตายได้นะเนี่ย อ่ะฉันสู้ ฉันลองดู มันจะมี plant อะไรที่มันสร้างหก damage ใส่เลนนี้เปล่า ไอ้วางกล้วย วางกล้วยก็ชนะสิ อ๋อสอง damage แล้วนะ ได้อยู่ โอเค ชนะแล้ว ชนะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะโดนสอง damage จากกล้วยแล้วก็จากถั่วนะคะ แล้วเราก็สร้างห้า damage ก็ไปทางนู้น แล้วเราก็ชนะค่ะ ปั๊บ เรียบร้อย และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ สิบห้า เดือน สิบ สองห้าหกห้า ค่ะ